REALME ร่วมกับ DRAGON BALL เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษ ลายโกคูสุดเท่ ในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ล่าสุดในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธง อย่าง REALME จี ที ทู Series ที่ประเทศจีน ทาง REALME ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์แฟนๆการ์ตูน DRAGON BALL โดยการเปิดตัวสมาร์ทโฟน REALME จี ที Neo DRAGON BALL Custom Edition ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษที่มีลายโกคูสุดเท่เลยทีเดียวครับ ดูแล้วแฟนๆการ์ตูนยุค เก้าสิบ อย่างผม และหลายๆคนนะครับ คงจะรู้จักการ์ตูนเรื่อง DRAGON BALL กันเป็นอย่างดีเลยนะครับ โดยการ์ตูนเรื่อง DRAGON BALL เป็นผลงานชิ้นเอกของอาจารย์อากิระ โทริยามะ ที่ล่าสุดทาง REALME ได้นำมาทำสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษ REALME จี ที Neo ทู DRAGON BALL Custom Edition ครับ ส่วนสเปคของ REALME จี ที Neo ทู DRAGON BALL Custom Edition นั้นเหมือนกับ REALME จี ที Neo ทู รุ่นปกติ ที่มีหน้าจอแสดงผล อี โฟร์ AMOLED ขนาด หกจุดหกสอง นิ้ว ความละเอียด สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน แปด ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ โดยความพิเศษของ REALME จี ที Neo ทู DRAGON BALL Custom Edition คือมีลวดลายฝาหลังสีส้ม ผสมสีน้ำเงิน เหมือนกับชุดที่โกคูพระเอกของการ์ตูนเรื่องนี้ใส่นะครับ รวมถึงธีมและไอคอนต่างๆ นอกจากนี้ตัวกล่องบรรจุภัณฑ์ยังมีลวดลายของโกคูอยู่บนกล่อง ส่วนภายในกล่องก็ยังมีสติกเกอร์และการ์ดอีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน REALME จี ที Neo ทู DRAGON BALL Custom Edition จะวางจำหน่ายในรุ่นความจุ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท โดยมีราคาพิเศษช่วงเปิดจอง สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ